เอ้า มีด ฝานนิดหน่อยให้มันได้กินนำเนาะ เปลือก ถ้าเฮาฝานใหญ่นี่บ่ค่อยกิน ถิ่มคือเก่า ถ้าฝานน้อยนี่ ไม่เหลือ ไม่เหลือนะครับ จี๊ดจ๊าด ครับ ตำถั่วครับ ตำบักถั่วครับ อาหารของเราเที่ยงนี้นะครับ เที่ยงนี้นะครับผม อาหารเที่ยงครับ มีเนื้อแดดเดียว ถั่ว สวัสดีครับ พักไหม อาหารของเราที่เที่ยงนี้ อาหารเที่ยงนะครับ โอเค กินข้าวเสร็จ ทำงานข้างบนเสร็จ เก็บผ้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กินข้าวเที่ยง จั่งสิไปอาบน้ำ พักผ่อนแป๊บหนึ่ง จั่งสิไปปั่นผ้าต่อนะครับ มื้อนี้ยามเช้ากินขนมจีนไป ยามเที่ยงได้ไข่เจียว เนื้อแดดเดียว ตำบักถั่ว ครับผม แซ่บๆ นำกันครับ กินข้าวก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ จะเป็นคลิปสั้นคลิปยาว หรือว่าไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามที่ขึ้นเพิ่มทุกมื้อทุกมื้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม แซ่บๆ นำกันครับ ผมกินข้าวกันนะครับ แล้วพ้อกันใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ